ร้อยเรื่องเล่ามพพขอรำลึก น้อมสำนึกปู่พันสร้างวางวิถี รวมต่อยอดเยี่ยมยนต์สร้างคนดี สี่สิบสี่ ปีสมนามความภูมิใจ กว่า สี่สิบสี่ ปีที่โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ยังคงตั้งตระหง่านในความทรงจำของลูกศิษย์ทุกยุคทุกสมัย ในวันนี้เรามาร่วมย้อนรอยเรื่องเล่าชาวมพพไปพร้อมๆกันค่ะ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นวันก่อตั้งโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร โรงเรียนประจำตำบล สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้า ถนนมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ และได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระยะแรก ได้อาศัยศาลาการเปรียญวัดโสพลวนาราม โดยพระครูสารธรรมโสพล อนุญาตให้ใช้เป็นสถานที่เรียนไปพลางก่อน และทางจังหวัดระยองได้แต่งตั้งให้ นายจำนงชัยรัตน์ อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร มาปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูใหญ่ ต่อมาชาวบ้านตำบลมาบตาพุดและชุมชนใกล้เคียง ได้ร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างบนที่ดินของนายพันโสพล ซึ่งบริจาคให้สร้างโรงเรียนจำนวน สามสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สิบ ตารางวา โดยมีกำนันเทศอินบัว เป็นประธานในการดำเนินงานก่อสร้างโรงเรียน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารก็ว่าได้ เนื่องจากเกิดวิกฤตมลพิษทางอากาศ จากการสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับผลกระทบ จนทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาของโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร โดยมีมติว่าควรย้ายโรงเรียนออกจากพื้นที่เดิม ซึ่งจะต้องเป็นพื้นที่ที่รองรับการเจริญเติบโตของชุมชนได้ จึงได้ย้ายสถานที่ไปทำการเรียนการสอนร่วมกับโรงเรียนระยองวิทยาคมนิคมอุตสาหกรรม เป็นเวลาหนึ่งภาคเรียน ต่อมาได้ย้ายสถานที่การจัดการเรียนการสอนไปอยู่ยังที่แห่งใหม่ บริเวณหลังศูนย์ราชการจังหวัดระยอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง โดยกรมราชทัณฑ์ได้อนุมัติให้ใช้ที่ดินของทัณฑสถานเปิดห้วยโป่ง มีเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ ซึ่งก็เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ด้วยความมีอุปการะคุณยิ่งของนายพันโสพล ที่ได้บริจาคที่ดินให้ในสมัยนั้น จึงปรากฏชื่อนายพันเป็นส่วนหนึ่งของชื่อโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร มาตราบเท่าทุกวันนี้ ทั้งนี้โรงเรียนมีผู้บริหารจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน สิบ ท่านด้วยกัน ซึ่งทุกท่านได้ร่วมขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ นายจำนงชัยรัตน์ ครูใหญ่ท่านแรก และผู้อำนวยการ เก้า ท่านได้แก่ นายวิรัตจันทคีรี นายวินิตประธานราช นายสงบเพชรช่วย นายวิโรจน์บำรุง นายนิยมบุญญานาม นายบุญส่งสมุทรเสน ดรพรศักดิ์ทิพย์วงทอง นางสุมาลีสุขสาร และ นายวิชัยยิ่งประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคารคนปัจจุบัน ซึ่งนำทีมบริหารพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ก็ยังคงสานต่อแนวทางการพัฒนาทางด้านสถานที่ ยกระดับวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาศักยภาพของนักเรียน และพัฒนาต่อยอดรอบด้าน ส่งผลให้โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้อย่างปลอดภัย ครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญ ได้รับการสนับสนุนและพัฒนาทางวิชาชีพ มีทีมงานที่เข้มแข็งในแต่ละกลุ่มงาน แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ยังส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนจนได้รับรางวัล ทั้งในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่ และระดับประเทศ และเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวมพพ ที่ได้มีโอกาสรับเสด็จ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดระยอง ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร และทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ณ โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวมพพ อย่างหาที่สุดมิได้ จากความร่วมมือของคณะครู ชุมชน อีกทั้งการสนับสนุนจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคีเครือข่าย และกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมโดยรอบ ตลอดจนการบริหารที่มีวิสัยทัศน์ของผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่น จึงส่งผลให้โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร เป็นสถาบันการศึกษาที่มีคุณภาพ สร้างเยาวชนที่มีคุณธรรม รับใช้สังคม เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ การก้าวสู่ปีที่ สี่สิบสี่ ของมาบตาพุดพันพิทยาคารนั้น นอกจากจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงแล้ว ก็ยังทิ้งความประทับใจให้กับลูกศิษย์รุ่นหลังๆ ได้รำลึกนึกถึง โดยเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานั้น จะยังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราชาวมพพตลอดไป ร้อยจิตมั่น กตัญญู รู้เสริมส่ง เทิดธำรง ชมพูเหลือง เรืองสมัย สืบสวัสดิ์ วัฒนาสง่าชัย มพพ ก้าวไกลในสากล